สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับแอดมินจะรวบรวมสถิติของศึก ONE Championship มานำเสนออีกครั้งหนึ่งจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแชมป์โลกของศึก ONE ทั้งสี่ชนิดกีฬานะครับซึ่งตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีนิดๆของศึก ONE เนี่ยค่อยๆมีหลากหลายกติกาการแข่งขันแล้วก็เพิ่มรุ่นมาเรื่อยๆวันนี้แอดมินจะมัดรวมมาทั้งหมดสองสถิติเลยนะครับก็คือรวมทั้งหมดอดีตจนถึงปัจจุบันกับปัจจุบันล้วนๆนะครับโดยจะนับเฉพาะคนที่ได้แชมป์โลกหลักของรุ่นที่เป็นเข็มขัดแชมป์สีทองเท่านั้นนะฮะส่วนแชมป์มวยรอบเวิลด์กรังปรีเข็มขัดแชมป์สีเงินเนี่ยแอดมินไม่ได้นับนะโดยขออธิบายนิดนึงนะครับจะมีนักกีฬาที่มีประเภทที่ว่าโชว์มาทั้งหมดสองสัญชาติสองประเทศอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็อาจจะมีเชื้อชาติทางพ่อแม่ไปประเทศนึงแล้วก็เดินทางไปเกิดที่นู่นอีกประเทศนึงไปโตที่นี่อีกประเทศนึงโดยในศึก ONE Championship นะครับปัจจุบันจะระบุที่มาของสองประเทศเลยเช่นแองเจล่าลี จะระบุเป็นอเมริกันสิงคโปร์นะฮะแต่แอดมินจะเลือกหนึ่งประเทศเท่านั้นในการจำแนกออกมานะโดยดูข้อมูลจากข้อมูลเดิมของศึก ONE Championship ในสมัยแรกๆนั้นจะมีการระบุหนึ่งประเทศนะครับแล้วก็ดูไปถึงเรื่องที่ว่านักกีฬาเอาธงชาติประเทศใดขึ้นมาบนเวทีประกอบด้วย อย่างแองเจล่าลีเนี่ยก็เลือกสิงคโปร์นะผมก็จะใส่ข้อมูลประมาณนี้นะครับว่า นักมวยคนนั้นที่มีสองประเทศเนี่ยเขาอยู่ประเทศอะไรกันแน่ มาที่สถิติแรกเลยนะครับประเทศใดที่มีจำนวนนักกีฬาเป็นแชมป์ ONE Championship มากที่สุดนะฮะ โดยจะนับจำนวนเป็นคนนะไม่ได้นับเป็นรุ่นหรือว่าเป็นกี่สมัยอะไรแบบนี้มันจะยุ่งยากโดยข้อมูลก็นับจนถึงปัจจุบันนะครับสิบสี่กันยายนปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสาม จากนี้ไปมีศึกเล็กศึกใหญ่ศึก ONE Fight Night อะไรแบบนี้ที่มีการชิงแชมป์แล้วก็แชมป์เปลี่ยนมือกันไปมาเนี่ยหลังจากคลิปนี้ตัวเลขก็จะมีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยมาที่อันดับหกก่อนเลยนะครับประเทศที่มีแชมป์โลก ONE Championship หนึ่งคนจะมีทั้งหมดสิบประเทศ นั่นก็คืออินเดียไต้หวันเบลารุสออสเตรเลียมองโกเลียซูรินัมพม่ายูเครนสหราชอาณาจักรคีร์กิสถานโดยแชมป์แต่ละประเทศก็จะตามภาพที่คุณเห็นนี่เลยนะครับ เช่นอาจารย์บุญหลาก็คืออินเดียชิงกิสอาราซอฟก็คือเบลารุสมาตินเหงียนก็คือออสเตรเลีย โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็มาจากสหราชอาณาจักรก็กวาดสายตาดูกันเองนะครับทั้งหมดสิบคนสิบประเทศ อันดับห้าประเทศที่มีแชมป์โลก ONE Championship สองคนนะครับก็จะมีเกาหลีใต้จีนสวีเดนคาซัคสถานเนเธอร์แลนด์สิงคโปร์และอิตาลี โดยแชมป์แต่ละประเทศก็กวาดตาดูเองเลยนะครับตามนี้เลยนะดูแล้วก็น่าจะเข้าใจง่ายอยู่ ส่วนประเภทที่ว่าคนเก่าๆแบบประเภทห้าปีสิบปีที่แล้วของ ONE Championship นี่ก็ต้องระลึกชาติหน่อยนะครับว่าเป็นใครบ้างนะครับแอดมินไม่ได้พิมพ์ชื่อเอาไว้ อันดับ สี่ ประเทศที่มีแชมป์โลก ONE Championship สี่ คนนะครับ มีประเทศเดียวก็คือรัสเซีย อานาโตลีมาลิคิน อลาวดีลามาซานอฟ มารัตกาฟูลอฟ และวิตาลีบิ๊กแดช อันดับ สาม ประเทศที่มีแชมป์โลก ONE Championship หก คน ก็มีประเทศเดียวนะครับก็คือฟิลิปปินส์ ก็จะมีโฮโนริโอบานาริโอ โจชัวพาซิโอ เควินเบลินกอน เจเฮอุสตาคิโอ เอดูอาร์ตโฟลายัง และแบนดอนเวล่า อันดับ สอง ประเทศที่มีแชมป์โลก ONE Championship เจ็ด คนก็จะมี สาม ประเทศเลยนะ ก็จะมีสหรัฐอเมริกา บราซิล แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ อเมริกาก็จะมีเจเน็ตฮอส จาเรตบรูค ดิมิทรีส จอห์นสัน ไมกี้ มูซูเมกี้ ทานเล เคสลูโทโล เบนแอสเครน บราซิลก็จะมีโรดิเกรส อเล็กซิลวา โมราเอส บิเบียโน เฟอร์นันเดส จอห์นลินิเกอร์ ฟาบิซิโอ อันดราเด โรเจอร์ เกซี่ ส่วนญี่ปุ่นก็จะมีโคเทสุโบคุ โยชิทากะไนโตะ โยสุเกะซารุตะ ฮิโรกิอากิโมโตะ โคจิโออิชิ ชินยะอาโอกิ โนบุทัตสึซูซูกิ และอันดับหนึ่งนะครับ ประเทศที่มีแชมป์โลก ONE Championship มากที่สุดนะครับ มากจนถึง สิบสาม คนนะครับ มีหนึ่งประเทศนั่นก็คือไทยแลนด์เรานี่เอง มากมายก่ายกองไปหมดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ครูลงเลยนะ สมัยที่ว่าได้แชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ มาเป็นเส้นแรก แล้วก็เริ่มมีมาเรื่อยๆนะ ก็จะมีเพชรมรกต กัปปิตัน น้องโอ สาม เอ รถถังเพชรดำ สแตม ซุปเปอร์บอล พระจันทร์ฉาย ตะวันฉาย เพชรธนง ซุปเปอร์เล็ก โดยสมัยแรกๆที่ ONE Championship แข่ง เอ็ม เอ็ม เอ อย่างเดียวเนี่ย ไทยเราก็มีแชมป์คนเดียวก็คือครูลงนะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดจัดอันดับนี่ก็อยู่อันดับสุดท้ายที่มีแชมป์โลกเลย แต่พอมีกติกามวยไทยคิกบ็อกซิ่งขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ขึ้นมาพรวดพลาดนะครับ ขึ้นมาทีนึงเนี่ยเรียกได้ว่า สองสาม คนต่อปี แล้วปัจจุบันนี้ก็จะกลายเป็นว่าอยู่ในอันดับหนึ่งแบบยาวๆแน่นอนครับ เพราะว่าอันดับสองที่มีแชมป์เจ็ดคนเนี่ย ก็ต้องตามไทยเราเกือบๆหนึ่งเท่าตัว และนี่ก็คือสถิติรวมแบบเหมาอดีตยันปัจจุบันนะครับ ต่อไปจะเป็นสถิติแบบปัจจุบันเพียวๆ ซึ่งจนถึงวันที่แอดมินนำมาเป็นข้อมูลนี้นะครับ ก็ศึก ONE จะมีแชมป์ทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนนะ โดยหน้าเว็บไซต์ก็จะรวมแชมป์เฉพาะกาลเข้าไปด้วย ซึ่งแอดมินก็ต้องนับ ถ้านับตามปัจจุบันนะครับ ผลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีแค่ สี่ อันดับ อันดับที่ สี่ นะครับ ประเทศที่มีแชมป์หนึ่งคนนะครับ ก็จะมี เจ็ด ประเทศ ก็จะมีเบลารุส ก็คือชิงกิสอาราซอฟ รัสเซียก็คืออนาโตลีมาลีคิน สหราชอาณาจักรก็คือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ สวีเดนก็คือซามิล่าซันเดล ยูเครนก็คือโรมันเคลเคลีย เนเธอร์แลนด์ก็คือไลเนียลเดลิเดล แล้วก็ซูรินามก็คือลิเกียนเออร์เซล อันดับสามประเทศที่มีสองแชมป์ก็จะมีสี่ประเทศ ก็จะมีบราซิลนะครับ ก็จะมีอลิเซียเฮเลนลอดริเกรส แล้วก็ฟาบริซิโออันดราเด สิงคโปร์ก็จะมีแองเจล่าลีกับคริสเตียนลี อิตาลีก็จะมีโจนาธานดิเบลล่ากับโจเซฟลาซิลี่ แล้วก็จีนนะครับ ก็จะมีซงจิงหนานกับถังไข่ อันดับสองประเทศที่มีสี่แชมป์นะครับจะมีหนึ่งประเทศก็คือประเทศไทยนะฮะอ้าวถ้าเกิดจัดอันดับแบบนี้ขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยไทยเราไม่ใช่ที่หนึ่งแล้วนะ สี่แชมป์ไทยในตอนนี้ก็จะมีรถถังซุปเปอร์เล็กตะวันฉายแล้วก็แชมป์โลกเฉพาะกาลอย่างพระจันทร์ฉายนะครับ ถ้าเกิดไม่นับแชมป์เฉพาะกาลของพระจันทร์ฉายเนี่ยก็จะเหลือแค่สามแชมป์นะก็ยังอยู่อันดับสองอยู่ดี และอันดับหนึ่งนะครับประเทศที่มีแชมป์โลก ONE Championship มากที่สุดในปัจจุบันนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าแชมป์ก็จะมีอยู่แค่หนึ่งประเทศก็คือสหรัฐอเมริกา ก็จะมีเจเน็ตทอสจาเลตบรูคดิมิทรีสจอห์นสัน ไมกี้มูซูเมกี้แล้วก็ เคสลูโทโร และนี่ก็เป็นสถิติที่แอดมินรวบรวมมาฝากกันให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับว่าประเทศไหนได้แชมป์โลก ONE Championship กี่คนแล้ว และปัจจุบันนี้มีแชมป์โลกประเทศไหนบ้างใครอยู่อันดับใด ไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ อนาคตคนไทยคนถัดไปที่จะเป็นแชมป์นี่จะเป็นใครบ้างนะ อาจจะเป็นสินสมุทรเพชรจีจ้าแอนนาซูเปอร์เกิร์ลหรือว่าใครก็ตามที่มาจาก ONE ลุมพินีหรือเปล่าแล้วมาได้แชมป์ ONE Championship ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ